ยกด่วน ย่าเรียกด่วนเสือต้องแบกไป ไปไหนมาบอก เอฟ ซี เลย เดี๋ยวหายไปทั้งวัน เอฟ ซี ก็ถามหาอีก อ่า วันนี้คู่หูดิฉันก็จะไปไหนมาบอก เอฟ ซี อ่ะ
วันนี้จะไป
อ่ะตรงนั้นแหละ ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
วันนี้จะไปตามนัด
โอ้
อืม
ตามนัด
มีนัดนี่เอง
มีนัดนี่เอง
นัดนะคะ
นัดกับใครเอ่ย
แต่งตัวสวย
เอา
เออแต่งตัวสวย
เลย
เอ๊ะ สงสัย นัดกับใครเนี่ย สงสัยมากเลยเนี่ย
นัดกับใคร
นัดกับหมอไหน
มีนัด มีนัด
วันนี้
เอา
นัดคุณ
มีนัดนะคะ ก็เลยแต่งตัวสวย
เอาจะหันไปทำไมถ่ายเขาเขากล้องเขาอยู่ตรงนี้
เอากล้องตัวเองมาทางนี้
โอ้ย
แต่งตัวสวยแต่
อ่า
สวัสดีค่ะเออแต่นะ
เช้า
วันนี้ไม่ได้แต่งตัวแต่เช้า เออแบบนี้พอไปได้ไหม
ได้
ได้
เออเพราะว่าไม่มีสีดำเนาะ
อืม
ไม่มีสีดำแล้วก็สีขาวสีที่
ไม่เป็นไรข้างหน้ามีตลาดซื้อ
อืม
เรียบ
เลยตัวละห้าสิบบาท
เออนั่นแหละถ้าได้ไปตลาดก็ว่าจะไปแวะหาซื้อเพราะว่ามันซักแล้วมันไม่แห้งฝนมันตกซักผ้าทีไรฝนก็
เออ
เออตกตอนไหนเนี่ยฮะ
ตกทุกที
ตรงตอนตีสี่เราเข้าห้องน้ำพอดี
ตกตอนตีสี่ลุกขึ้นมาเก็บ
อืม
อืม
ผ้าวัน
อืม
อืม
นี้แม่ดายังไม่ได้บอกป้าเลย
อืม
ว่าแม่ดาจะไป หาหมอตามนัดไปรับยา
อืม
อืม
ก็เลยรีบมาเห็นฝนตกก็เลยรีบไปใส่ปุ๋ยรดน้ำแล้วก็ไปเปิดประตูแล้วก็จะไปแล้ว
อืม
อืม
นะขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเป็นใยขอบคุณเพื่อนๆ
วันนี้คิดว่าไปทั้งวันไหม คิดว่า
คิดว่าคนเยอะน่าจะ
ขี่มอไซค์ไปบอก
ครึ่งวัน
อืม
ขี่มอไซค์ไปก็เติมน้ำมันก่อนเด้อค่อยไปอย่าให้น้ำมันหมดกลางทาง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป จ้าขอบคุณย่าขอบคุณย่า
อย่าให้น้ำมันหมดกลางทาง
เอฟ ซี จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงอีกนะ
น้ำมันไม่หมดก็ลมหมด
ใช่
ดู
จะต้อง
ก็เช็คก่อนเพราะ
ก่อน
จะต้องเติมน้ำมันจะต้องเช็ครถก่อนจะต้องเติมลมให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่ารถเราไม่ค่อยได้ขี่เนาะ
ว่ามัน ใช่ ใช่ก่อนออกเดินทาง
เออ
จอดไว้นานลมมันก็อาจจะค่อย
แมน
เออ เช็ค
ใช่
ๆหมด
สภาพ
นั่นแหละ
ไปหมดไป
ไปดีลมสูบ
อ่า
ค่ะ
ก่อน
ค่ะ
ใช่
น้ำมันต้องเติม
เพราะว่ามันเราเดินทางไกล
ค่ะ เดิน
อย่าไป
มันก็เลย
ทางไกล
อยู่กลางทางแล้วก็
อืม
อ่าจ้า
เอา
คือ
อ่าเดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยอย่านานไป
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
ค่ะ
อ่าจ้า
คะ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงเด้อ
จ้าเดินปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเด้อ วันนี้
ด้วย
นะ
วัน
ถือกล้องให้
ถือ
อ่า
วันนี้เอฟซีจะไม่เห็นย่าโอ้ไม่เห็น
หนุ่มคนนี้จะแบกข้าวสารไปไหนกรุงเทพบอก
อันนี้หนุ่มเขมรนี่มาจากไหน
ไม่เห็นดาด้า
ถือกล้องให้ด้วย
อ้าว
ทาง
นะ
อ๋อเขมรอพยพ
เออ
เดี๋ยวเสือเสือฉันต้องเดินก่อนกล้องต้องเดินก่อน
จะอพยพไปไหน
อ่าอ่า
ฮะ
เออเออ
จะอพยพไปไหน
ฮะ
แบกกระสอบข้าวสารเนี่ย
นู่น
มาจากไหน
จาก จาก
หันมาทางนี้ดิกล้องอยู่พี่
คลังจากคลังสีเขียวไป
เออ
ครัวกลาง
โอ
อ๋อคิด้ว่าจะไปก
โอ้
เอ้า
ทม
โห
ย่า
ฮะ
คอยนึกว่าเด็กเขมรมาแบกข้าวอยู่แถววังปู่
ค่อยก็ว่า
นี่ เห็นตอกนี้แล้วนึกถึงใครรู้ไหม
อ่า
นึกถึงลุงไงเพราะลุงเป็นคนชอบ
อ่าใช่
มีเขามีพลังเยอะเวลาเขามัดตอกมัดของ
เออ พุบพับพุบพับเลยใช่ไหม
อืม
ใช่
เออ เออ เอา
ก็ลุง
เออ
สีตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ปีนี้เราก็ยังกินได้อยู่
สรุปแล้ว สรุปแล้วใช่ไหมว่า
เสือแบกอะไรมา
เปลี่ยนจากเกี่ยวคน
ข้าวสารค่ะพี่
รถเกี่ยวจ้า
ใช้รถเกี่ยว
จ้าไม่เปลี่ยนแปลงแล้วจ้า
อืม
อืมเปลี่ยนจากใช้คนเกี่ยวเป็นใช้รถเกี่ยวแล้ว
ไม่เปลี่ยนแปลงเลย เอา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 ทำไมเซอย่างนั้น
จ้า เพราะว่านี่แหละไง
เดี๋ยวค่อยๆเดินไป
ฝนตกเลย ฝนตกเลยเนี่ย
เออ
อืม
อืม
ย่าแล้วจะตากฝนได้ไหมถ้า
ว่า
เหมือน
ฝนตก
ไม่ได้เราต้องตอนเย็นเราก็ตอนเย็นเราก็รื้อไว้เอาเอาผ้าเต็นท์กบไว้
ไปตากข้าว มากองกอง
เอาผ้าเต็นปิดไว้
ใช่ ตื่นเช้ามาแล้วก็เอาออกเราตาก
ตากใหม่
ตาอีก
อ่า
โอเค
เราทำอยู่ในนั้นอยู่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 ห้าวัน
เออ อืม
อืม
แล้วก็ค่อยเก็บ
เพราะว่าเมื่อเช้าเสือดู Google อ่ะฝนจะตก วันนี้ไปจนถึงวันจันทร์
โอ
เหรอ
อืม
้
อ่า
ตกห้าวันเลยนะเนี่ยอืม
เหรอ
อืมฝนตกห้าวันเลยทำไงเนี่ย
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ห้าวัน
เหรอ
โอ้โห
กรมอุตุแจ้งมาแล้ว
มิน่าเลยเอฟ ซี แจ้งมาว่าเดี๋ยวฝนตกฝนตกจริง
อืม มันเป็นช่วงน่าจะฝนทิ้งท้ายแล้วแหละ
ๆอ่า
อ๋อฝนทิ้งท้ายแล้วก็
อืม
อันนี้คือแบกอะไรมาคะข้าวตั้งแต่ปีไหนนี่
เข้าสู่ฤดูหนาว
ข้าวสาร อันนี้คือกระสอบสุดท้าย
สุดท้าย
ของฤดูการทำนาเมื่อปีหกเจ็ด
สุดท้าย โอ
คือหมดแล้ว
้
หมดกระสอบ
ใช่ไหม
ข้าวปีหกเจ็ด
นี้ หมดกระสอบนี้เราก็ได้กินข้าวใหม่พอดี
จ้ะ
อืม
อ๋อจากพอดีเราก็เกี่ยวข้าวใหม่เลย
ครบแปดยังอ่ะ
เพิ่งสี่นาทีเอง
อ่าไปต่อย่าชีทำกับข้าวไปย่าชี
อ่ะไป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 
อ่าโอเค
อ่ะนะขอบคุณเสือพาไปแบกมาให้ย่าชิข้าวปีสี่เจ็ด
ไม่ต่อต่อ
อ๋อสั่งจากต่อต่อเนาะ
อืม
จ้ะ
อ๋อเหรอ
อืมน้อมส่งเสด็จสู่
อืมแปดสิบบาท
ฮะ
สวรรคาลัย
แปดสิบบาท
แล้วมีแขนยาวไหมเสือ
เคยยาวต้องหา แต่ว่าเสืออยากได้แขนสั้นไง
ยะ ยะเดี๋ยวหนูดูให้
อืม
อยากได้แขนยาวใช่
เดี๋ยวหนูดูใน TikTok ให้เด้อพ่อหนู
ที่เขาเอาแบบอะไรมาให้
เออเวลาไปเดินห้าง
บางที มาไม่นะ
มาสองและรอดหนึ่ง
อ่ะแล้วกล้องย่าอยู่ไหน
นี่นี่นี่ไง
อืม
เราก็จะนึ่งนี่แหละเมนูนี่แหละเราก็
อืม
เมนูนึ่งปลา
จะไป
เมนูนึ่งปลา
อันนี้เห็ดอันนี้กินอันทำยังไงได้กินบ้าง
ผัดน้ำมันหอย
โอเรนจิโอเรนจิ
อืม
ถ้าจะให้อร่อยก็ย่าง แต่มันก็ลำบาก
ใช่
ลำบากก่อไฟ
ตั้งก่อไฟ
ย่าย่างมันอร่อยมากเลยนะ
ดังไฟ มันจะหอมอร่อย
อย่างนี้เหรอ
มันจะหอมอร่อยใส่เกลือไปนิดนึงถ้าย่า
มาก
อ๋อ
ขยันจุจุไอติดไฟนะ
อืม
เออบอกได้เลยว่าหอมอร่อยย่างใส่เกลือ
อืม
นั่นแหละนี่แหละนึ่งปลานี่แหละ
จ้ะ อ่าหรือว่าจะกินกับปลานึ่งก็ได้อันนี้
อ่ากินได้ทั้งนาเนี่ย
จ้ะ
นึ่งตัวเดียวนี่แหละกินได้ทั้งนา
อืม
เอาหนึ่งตัวเดียวกินตั้งนานเอฟ
โอเคถ้างั้นก็
ซี
โอเค
ถ้างั้นก็
กล้องให้นะทุกคน
ใส่น้ำมาเลยเอาเปิดน้ำ
สวัสดีนะเราก็ดูกล้องให้สามช่องเลยนะทุกคน
อ่ะ
จ้ะ
สี่ช่องสิ
เออสี่ช่องเออช่องปุ๊
ช่องตัวเองด้วย
เออช่องตัวเองด้วยลืม <laughs> แต่แต่โทรศัพท์มันมีห้าเครื่องนะเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะคุณอะตอมนะคะสวัสดีจ้าช่องเสือพาไปช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะช่องแอนแฟมิลี่นะขอบคุณทุกกำลังใจช่องย่าอาชิด้วย
อ่ะเดี๋ยวย่าไปเก็บผักก่อน
อ่าย่าจะไปเก็บผักอ่ะ
แล้วใส่ผักอะไรอ่ะ
อ่ะมา
อ้าว
ผักแค่นี่ไง
อ่ะ
ยังไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ
อ่าเชฟนะวันนี้ปลาแซลมอนมากเลยครับตอนนี้
ใหญ่เกินไปเปล่า มันใหญ่เกินไปไหม
ฮะ
อ๋อ มันใหญ่เกินว่ะ
ใหญ่เกินใช่ไหมเออเออเออเนี่ยฝากหัวใจทุกคนด้วยน่าสนุกคิดทุกคนที่นาพี่เตียนทองเคยมาแล้วนะเสือจำพี่เตียนทองได้ไหม
จำได้
เออ
นี่ย่าเอาขันมาทำอะไร
อืมแกก็เอาเปลือกมาล้างอ่ะ
ฮะ
ล้างมือล้างมือแกเด้
อ๋อ
เอออืม เมนูเสือพาไป เสือกระทะแตกค่ะท่านผู้ชม
ซีอิ๊วขาว เกลือนิดนึง
อ่ะเนี่ยค่ะที่จริงเสือเขาก็มีเขาเป็นเขาเคยเป็นเชฟอยู่นะ เอฟ ซี ดูลีลาอ่าดูลีลากัน ดูลีลาการโรยเกลือนะ
อืม
อ่ะ
ต่อไปก็จะ
นะ อ่ะเห็ดเธอจะทำอะไรเธอจะนึ่งเห็ดบ่ หรือว่าไง
ฮะ ไม่ก็เอาเห็ดใส่ไปเลย
เอาเห็ดใส่ไปกับตัวปลาเลย
ใช่อันนี้คือหมักปลาไว้ก่อน
อืมหมักปลาไว้ก่อนโอเค
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นอย่าดิ้นอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
มันจะดิดโอ้โหฉันอยากเห็นเธอหั่นแบบเร็วๆๆแบบแบบเชฟอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะบาดมือ เดี๋ยวมันจะไม่คุ้มถ้ามันบาดมือ
<chuckles> โอ้โหนะ
แล้วก็เรียงลงไป
โอ้โหมีการเรียงสวยด้วย
อืม
โอ้โหสุดยอด เออ
แล้วราไปยังไง
ไปมอไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เออ
อ๋อ
เธอจะไปส่งเขาเหรอ <chuckles>
อืมก็เห็นว่าฝนฝนจะตกนะก็เลยเป็นห่วงเพื่อน
อืม อืม อื้อฮือเรียงแล้วก็นึ่งเลยจ้ะท่านผู้ชม นะคะ <chuckles>
ไหนอะคนไปหาตะไคร้คือนานแท้
<chuckles> ยา เขาจะลงหม้อแล้ว
น้ำเดือดแล้วเด้อ
เร็ว
น้ำเดือดแล้วจ้า
<chuckles> เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวคนคนหาตะไคร้มัวแต่ไปชมดอกไม้ <chuckles> อ๋อเก็บผักแพรโอเค เออแล้วแกก็หิ้วกล้องด้วยนะ เอฟ ซี มันก็เลยลำบากนิดนึง
ย่าใส่
กล้องด้วย
อ้าว
หมักแล้วเรียบร้อยนะคะจ้ะ
อืม
นี่ค่ะ
หมักแล้วแล้วก็ค่อยจะล้าง
นะ
อ้าวย่าเสือว่าจะใส่บนจานเลย
ดอกมัน ไม่ได้ปิดจาน
สองเชฟ
ไม่ใช่นี่จานนี้จานนี้
พลาสติก
สอง
จาน
จาน
เชฟ
กระเบื้องอืม
นี้เหรออ๋อได้อยู่
สองเชฟสองเชฟ เอา
แค่ว่าจานนั้นมันไม่ได้
อ่ะสองเชฟอย่าเถียงกันเด้อจ้ะค่อยๆคุยกันจะใส่จานไหน
จานกระเบื้อง นึกว่าจาน
ให้ดูในกล้อง
ช่วงนี้แอนแอนสวย
นี่ เอฟ ซี นี่
บาด
เนี่ย เนี่ยค่ะเพราะว่า ตรงนี้ไม่ค่อยมีแล้วนี่
อืม
เพราะว่าคืองดน้ำมันงดน้ำน้ำตาลงดคือไม่กินจุกจิกด้วยค่ะ
อืมโอ้ไม่เราก็ไม่ต้องทิ้งไปตองก็ได้เออนี่แหละ
อืม
อืมตอนนั้นไว้ใส่ตอนหลังย่า
ปลาเจ้าบ่งามได
เอาแล้วแม่ลูกเถียงกันแล้วตอนนี้
เอาไปใส่ตอนหลังดีกว่า อืม
แม่ลูกเถียงกันแล้วเนี่ยนึ่งปลาฮะ นึ่งปลาใส่เห็ด